สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอ่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับเข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับอ่ะเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ มาสุ่มเซตวิ่งกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะว่าใน part นี้จะ อ่าสุ่มได้เซตอะไรมาวิ่งกันนะครับ โอเคมาเริ่มกัน อ่ะโอเคมา หนึ่งสองสาม อ่ะรอบนี้ได้ คุกกี้สเก็ตบอร์ดใช่ปะถ้าถ้าจำชื่อไม่ผิด อ่ะถูกนะครับ ผัดแรกสุ่มได้คุกกี้รสสเก็ตบอร์ดนะฮะ อ่า ผมมีสอง skin เอา skin นี้ดีกว่าครับ อ่าแล้วก็ผัดที่สองนะครับ ที่สุ่มได้ก็จะเป็นคุกกี้รสถั่วแดงนะครับ อันนี้มี skin ไหมเอ่ย อ่าไม่มีนะครับ เป็น skin พื้นฐาน แล้วก็สมบัติสามชิ้นนะครับ ที่สุ่มได้ก็จะมีไม้ตีไข่ครีมเยลลี่นะครับ ชิ้นที่สอง อ่าอีเตอร์ชีสทองคำนะฮะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นพรมวิเศษนะครับ ส่วนเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่สุ่มได้ก็จะเป็น อ่าอัศวินแคนดี้โนกัสนะฮะ อันนี้เป็นเพชรของคุกกี้รส อ่าเชสอ่าเชสช็อกโก้นะครับ โอเค อ่ะพร้อมแล้วก็ไปวิ่งกันเลยครับ โอเค bonus time ครับ ร้อยหกสิบสองล้านนะครับ โอเค มาเริ่มที่ผัดที่สอง เซตนี้นี่น่ารู้สึกว่าน่าจะจบไวอยู่นะ แต่ถ้าสมมุติว่าสุ่มได้เซตที่แบบ ถ้าเน้นแบบมีเขาเรียกอะไรอะ แบบถ้าสุ่มได้เพชรสัตว์เลี้ยงที่เป็นเสกขวดเลือดนะครับ ก็น่าน่าจะ อ่าวิ่งได้ไกลอะเนาะ แต่เซตในสัปดาห์นี้ก็จะสุ่มได้ อ่า เป็นวิ่งแบบ อ่าเขาเรียกอะไร <laughs> วิ่งระยะสั้นนะ อ่ะจบนะครับ ก็ได้ไปสองร้อยเก้าสิบแปดล้านนะครับ อ้าวได้ภารกิจนี้พอดีเลยครับ เป็นภารกิจ ตัว เขาเรียก Mission Diary ใช่ปะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ อ่าใช่นะครับ เป็น Mission Diary นะครับ อันนี้เป็น Mission Diary ของประจำวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพฤษภาคมนะฮะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วง Random Set อ่า ในสัปดาห์นี้แล้วก็ใน part นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ ก็พรุ่งนี้ผมจะลงคลิปอะไรนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวขอไปดูก่อนก็ ก็มีหลายหลายโหมดนะที่ผมจะลงอย่างไม่ว่าจะเป็นประชันกิลนะครับ อ่าโหมด โหมดล่าสุดนะครับ ที่เป็นโหมดอ่าตำนานดอกบัวนะครับ ก็คือถ้าเป็นคลิปโหมดเนี้ย น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับทำคะแนน <laughs> ทำคะแนนเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมจะลงโหมดอะไร หรืออาจจะเป็นวิ่งปราบบอสก็ได้นะครับ แต่วิ่งปราบบอสปราบบอสนี่ผมอาจจะเอาไว้ทีหลังก่อนช่วงเนี้ยนะฮะ อืมผมน่าจะเน้นไปที่สองโหมดเนี้ยครับ อาจจะเป็นตำนานดอกบัวหรือไม่ก็ อ่าประชันกิวเนี่ยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้เนาะในวันอังคารนะฮะน่าน่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็นสักคลิปหนึ่งนี่แหละนะครับ น่าจะเป็นสองโหมดนี้เนี่ยแหละนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เนาะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ